ในห้องเรียนโรงเรียนหนึ่ง คุณครูเขาก็ประกาศว่า จะมีการสอบแข่งขันเพื่อคัดเลือกตัวแทนโรงเรียนไปแข่งขันทักษะทางวิชาการ หากใครได้ที่หนึ่งจะได้รับทุนการศึกษา เด็กหญิงเมษาเธอเองก็อยากจะได้ทุน เลยตั้งใจอ่านหนังสือ ซ้อมทำโจทย์ทุกวัน ทั้งที่บ้านและโรงเรียน แถมยังชวนเพื่อนๆ ร่วมกันอ่านหนังสือแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน แต่ทางด้านเด็กชายก้องภพเขากลับยิ้ม และคิดในใจว่าการจะได้ทุนมานั้นมันง่ายมาก ขยันไปมันไม่ทันเวลา กลับจากโรงเรียนเขาก็จับแต่โทรศัพท์เล่นแต่เกม ไม่คิดจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน พอถึงวันสอบ ก้องภพก็หาทางลอกข้อสอบ โดยการแอบนำโพยเข้าห้องสอบด้วย แถมยังพยายามชวนเมษามีส่วนร่วม แต่เธอปฏิเสธ ในห้องสอบ ครูอารีก็เดินตรวจอย่างเข้ม ปรากฏว่าไปเจอโพยกระดาษตกอยู่ใต้โต๊ะเมษา เพื่อนๆในห้องต่างพากันตกใจและตำหนิเธอเพราะคิดว่าเมษาโกงข้อสอบ ภายหลัง ครูอารีไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด จึงเห็นความจริงว่า ก้องภพเป็นคนทำโพยตกใส่โต๊ะเมษาเพื่อป้ายความผิด ก้องภพจึงถูกตัดสิทธิการสอบ และถูกทำทัณฑ์บน ส่วนเมษาก็พ้นมลทิน ได้รับคำขอโทษจากเพื่อนๆ ครูรีเลยสอนนักเรียนว่าชัยชนะที่แท้จริงคือความซื่อสัตย์ไม่ใช่เพียงผลสอบ แต่คือการมีศักดิ์ศรีในใจตัวเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์และความพยายามเป็นสิ่งที่ทำให้คนภาคภูมิใจในระยะยาว แต่กลับกันนั้นการเลือกเส้นทางลัดอาจทำให้ได้ผลเร็ว แต่ท้ายที่สุดความจริงจะเปิดเผย ขอบคุณที่รับชมค่ะ
นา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